สามเทคนิคที่จะทำให้คุณสำเร็จเร็ว วันนี้ครูจะมาให้สามเทคนิคที่จะทำให้พวกเราทุกคนประสบความสำเร็จเร็วในสิ่งที่เราต้องการ หนึ่ง การเป็นคนดี วันนี้การเป็นคนดีมันจะทำให้คุณคิดคุณทำแต่สิ่งดีๆและทำให้ผู้คนรักคุณ คุณจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นไหม มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนไหม เมื่อคุณเป็นคนดีคุณคิดดีคุณก็จะทำแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นและต่อตัวคุณ มันทำให้คุณมีความสุขและทำให้คุณอยากจะลงมือทำมันทุกวัน ดังนั้นคุณต้องเป็นคนดี เพราะการเป็นคนดีมันจะทำให้คนรักคุณชอบคุณ และทำให้คุณมีชื่อเสียง สอง กล้าลองทำในสิ่งที่อยากทำ วันนี้คุณต้องเป็นหนึ่งคนเลย กล้าที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือไม่ เพราะการที่คุณกล้าลองทำทุกอย่างที่คุณอยากจะทำ มันจะทำให้คุณค้นเจอตัวเอง ค้นเจอสิ่งที่คุณชอบ และทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นคนที่ไม่กล้าที่จะลองทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ คิดมากแล้วไม่กล้าทำ ไม่กล้าลงมือทำสักที มันจึงทำให้คุณไม่เจอสิ่งที่ใช่สำหรับคุณสักที ดังนั้นคุณต้องกล้าที่จะลองทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ ลองมันไปไม่ใช่ก็เปลี่ยนแล้วคุณจะค้นหาตัวเองได้เร็ว และทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็ว สาม มีวินัย เพราะวินัยมันเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ วันนี้คุณจะอาศัยแค่แรงบันดาลใจอารมณ์และความรู้สึกเพื่อทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ มันจะเป็นไปได้ยากเพราะคุณไม่สามารถ control มันได้ ดังนั้นคุณต้องใช้วินัยในการ control ตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองทำในสิ่งที่ต้องการจะทำได้ตลอดเวลา เมื่อคุณมีวินัย วินัยมันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ มันจะทำให้คุณทำในสิ่งที่ควรจะทำในเวลาที่ควรทำ ต่อให้คุณไม่มีอารมณ์ก็ตาม แต่คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ วันนี้ถ้าคุณต้องการอยากจะประสบความสำเร็จเร็ว คุณเอาสามเทคนิคนี้ไปทำ แล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่น